สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel นะคะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะ เอาละอาจารย์กลับมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออภัยด้วยขอโทษ หลายๆคนที่รอคอยคลิปพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะ แต่ว่าเนื่องจากอาจารย์เนี่ยติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็ป่วยนะเกือบเดือนนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์มีโรคระบบทางเดินหายใจเป็นโรคพื้นฐานหลักของตัวเองอยู่แล้ว เป็นโรคประจำตัวเนาะก็คือไซนัสนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ติดเชื้อโควิด ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยอาจารย์จึงใช้เวลารักษายาวนานกว่าคนอื่นเขานะคะ แล้วก็อาจารย์ต้องทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงอ่ะแล้วก็ใช้ของเรื่องของสติการใช้คำพูดอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น มันก็สำคัญมากๆกับการที่ต้องดูแลตัวเองให้หายขาดนะคะ เพราะว่างานของอาจารย์เป็นงานที่พยากรณ์ดวงชะตาคนเนาะ มันจะผิดเพี้ยนไม่ได้เลยค่ะ มันต้อง 100% จากข้างในออกสู่ภายนอกนะคะ อาจารย์ก็เลยรอคอยให้ตัวเองเนี่ย ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้หายเร็วๆ ยังไงก็ตอนนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วล่ะค่ะ อาจารย์ก็เลยคิดว่าต้องทำคลิปเดือนกรกฎาคมแล้วล่ะนะคะ ก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 ของปีนะคะ เดือนกรกฎาคม 2565 นะ ว่าไปแล้วก็เร็วมากเลยนะคะ ปีหนึ่งตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาสู่กลางปี 2565 แล้วนะ แป๊บเดียวเดือน 7 แล้วนะคะ เดือนกรกฎาคม สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม จนถึง 18 กุมภาพันธ์ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกุมตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ทีนี้ในด้านของดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของดวงดาวที่โคจรอยู่บนฟากฟ้าเนี่ยนะคะ จะส่งผลอะไรต่อแต่ละลัคนาแต่ละราศีบ้างนะ อาจารย์จะพูดถึงในลักษณะของภาพรวมก่อน เพื่อจะได้ดูภาพรวมดวงชะตาทั้งหมดนะ เสียงอาจารย์จะค่อนข้างจะอู้อี้นะ จริงๆแล้วอาจารย์เกือบจะ 100% แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอาจารย์ต้องล้างจมูกนะคะ ต้องล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออยู่ตลอด เพราะว่าป้องกันไซนัสเนาะ มันก็เลยทำให้เสียงมันอู้อี้นิดนึงนะคะ ก็ ทนฟังไปก่อนนะ <laughs> บางคนบอกว่าอาจารย์เสียงแบบนี้ก็เซ็กซี่ดีนะ อาจารย์มองว่ามันอู้อี้นะ มันรำคาญนิดนึง แต่เอาล่ะ ยังไงก็ตาม เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดวงดาวก่อนนะคะ จะเห็นว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวส่วนใหญ่ก็ยังโคจรแต่ว่าเริ่มจะมีการกระจายตัวแล้วนะคะ ดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภก็ยังคงอยู่ในราศีเมษธาตุไฟนะ แล้วก็ดาวพฤหัสดวงนี้นะเป็นดาวที่ส่งพลังงานเรื่องของโชคลาภการขยายการทำให้เกิดผลเนี่ยเขากำลังจะเดินถอยหลังนะคะทุกคนเขากำลังจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมก็คือสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ จริงๆแล้วปรากฏการณ์ของดาวที่ retrograde เนี่ยหรือว่าเดินถอยหลังเนี่ยก็จะเกิดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วนะทีนี้เวลาที่ดวงดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนคนเพี้ยนอะนะคะเหมือนคนที่เดินถอยหลังก็จะเพี้ยนนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสเดินถอยหลังตั้งแต่ สิ้นเดือนกรกฎาคมจนถึง 24 พฤศจิกายนนะคะก็จะส่งผลในเรื่องของพลังงานทีนี้จะส่งผลในรูปแบบไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละดวงแต่ละเดือนนะฮะว่าดวงดาวดวงอื่นส่งทำมุมส่งผลไหมนะแล้วก็ ในเรื่องราวของพื้นดวงแต่ละคนด้วยแต่พอพฤหัสถอยหลังเนี่ยเรื่องของพลังงานโชคลาภในบางคนอาจจะได้เข้ามาช้าหน่อยนะหรือมีเรื่องราวจากอดีตย้อนกลับมาให้คุณต้องแก้ไขต้องเกี่ยวข้องนะคะแต่บางคนก็ถือเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวกรรมดีจากอดีตที่ได้ทำเอาไว้นะคะขึ้นมาเช่นกันล่ะทีนี้ปรากฏการณ์ในเดือนกรกฎาคมนะจูไลนะคะตั้งแต่วันที่5กรกฎาคมนะดาวพลังงาน2ดวงที่จะมีการย้ายราศีนะคะก็คือดาวพุธดวงนี้เข้าไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำนะดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสารนวัตกรรมเทคโนโลยีความคิดนะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำจะส่งผลให้เราเนี่ยจะมีความลึกซึ้งเราจะใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความคิดละเพราะกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำ เจ้าราศีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์จะชัดมาก ในเดือนกรกฎาคมนี้หลายๆราศีหลายๆคนก็จะมีความคิดที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์การใช้คำพูดความคิดการรับข้อมูลในบางคนจะมีความลึกซึ้งกว่าปกตินะคะจะมีสัญชาตญาณมากขึ้นในการเข้าใจความคิดของคนในการเข้าใจความรู้สึกคนโดยเฉพาะพวกลัคนาราศีธาตุไฟอย่างเช่นเมษธนูสิงห์เป็นพวกที่อาจจะรับรู้พลังงานของความรู้สึกหรืออารมณ์ความนึกคิดได้ที่ค่อนข้างที่จะช้ากว่าราศีอื่นนะพอดาวพุธเข้าไปในราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะมีการรับรู้ถึงอารมณ์ของคนรอบข้างความรู้สึกมากขึ้นคือความคิดของคุณจะมีสีตามอารมณ์นั้นๆมากขึ้นนะคะซึ่งถ้าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีการตั้งเป้าหมายหรือการสร้างฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างและมุ่งหมายให้มันชัดเจนเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมอาจารย์มองว่าทำได้ล่ะแต่ว่าอาจจะต้อง จริงๆแล้วทางโหราศาสตร์เขาบอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับการตั้งเป้าหมายเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องซะมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะรอให้พลังงานของดาวพุธเนี่ยมีการย้ายราศีก่อนซึ่งเขาจะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งนะฮะดาวพุธเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของวันที่ 19 กรกฎาคมเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะก็คือให้ผ่านหลังจาก 19-20 กรกฎาคมไปแล้วนะในลักษณะของอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความคิดก็จะเบาบางลงเพราะเวลาดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ตั้งแต่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะส่งผลในลักษณะของพลังงานที่มุ่งมั่นชัดเจนขึ้นเพราะสิงห์คือพลังงานความมุ่งมั่นไงราศีสิงห์คือพลังงานของความคิดใหญ่ความตั้งใจใหญ่การโฟกัสเป้าหมายนะคะที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะที่ไม่ใช่แค่พูดละแต่เป็นการตั้งใจลงมือทำการโน้มน้าวจะเกิดขึ้นได้ดีมากๆหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเอาละไม่เป็นไรมันไม่ใช่เป็นข้อเสียนะคะแต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นจริงจังอยากจะทำการใหญ่ว่างั้นอยากจะคิดอะไรที่มันใหญ่ๆอาจารย์อยากจะให้รอหลังจาก19กรกฎาคมไปก่อนนะคะก็จะดีกว่ามากๆทีนี้เนี่ยนอกจากดาวพุธแล้วดาวอังคารดวงนี้ ก็ย้ายพลังงานเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินอังคารเป็นพลังงานของธาตุไฟย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินจริงๆแล้วมันก็จะส่งผลให้เรามีความมุ่งมั่นนะพฤษภคือกระทิงอยู่แล้วเป็นราศีของความมุ่งมั่นดื้อรั้นเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะคะเวลาที่ดาวอังคารดาวพลังงานที่เป็นพลังงานความมุ่งมั่นย้ายเข้ามาอยู่เลยทำให้คุณเนี่ยมีความเด็ดเดี่ยวดื้อรั้นมากยิ่งขึ้นนะ แต่มันก็ยังดีกว่า การหุนหันพลันแล่นที่มากกว่าตอนที่ดาวอังคารอยู่ในราศีเมษที่ผ่านมาดาวอังคารเดือนที่แล้วดาวอังคารอยู่ในราศีเมษหลายๆราศีมีความหุนหันพลันแล่นใจร้อนรีบๆตัดสินใจรีบๆทำนะเอาล่ะในเดือนกรกฎาคมนี้อังคารย้ายเข้าในพฤษภหลายๆคนก็จะมีความมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความนิ่งในการตัดสินใจไม่หุนหันพลันแล่นนะคะแล้วก็คุณก็จะมีความอดทนที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่ะเป็นสีน้ำเงินละกันทีนี้เนี่ยวันที่13นะคะ13กรกฎาคมก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฟูลมูนนะฟูลมูนดาวอาทิตย์นะคะ เล็ง กับดาวจันทร์ฟูลมูนนะเกิดฟูลมูนขึ้นในราศีมังกรฟูลมูนก็คือการที่เหมือนที่อาจารย์พูดว่าเหมือนเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอ่ะเราจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะคะในกล่องกล่องนั้นว่ามันจะเจออะไรมันจะมีอะไรเกิดขึ้นทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ค่อยจะมาแจกแจงให้ฟังแต่ละราศีว่าฟูลมูนนิวมูนครั้งนี้ในเดือนนี้จะไปเจอกับเรื่องอะไรนะคะแต่ฟูลมูนครั้งนี้อาจารย์จะบอกว่าเรียกว่า supermoon ดีกว่านะ supermoon ก็คือโอ้โหพลังงานดวงจันทร์ที่ส่องสว่างมากๆนะคะเรียกว่าอาจจะเป็น the last gate of the year ก็ได้นะ 100% illuminate อะ illuminate คือการส่องสว่างสุดๆ 100% เลยอะเขาบอกนะคะเพราะฉะนั้นเป็นครั้งที่2ของปีแล้วที่เกิด Supermoon พระจันทร์ขนาดใหญ่พลังงานค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะทีนี้ต้องมาดูว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรกับคนแต่ละราศีนะคะ full moon ที่เกิดขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมพอดีเป๊ะซึ่งจะบอกว่าเป็นวันเกิดอาจารย์นะ <laughs> เป็นวันเกิดของอาจารย์ด้วยนะคะ 13 กรกฎาคม แล้วเนี่ยเหมือนกับ จักรวาลต้องการจะเตือนเนาะมันใกล้จะถึงมันเป็นการ shift energy ของดาวอาทิตย์ที่กำลังจะกลับมาวนทับตัวเองนะคะกำลังจะถึงวันเกิดอาจารย์ไงอาจารย์ก็เลยป่วยต้อนรับวันเกิดซะก่อนนะคะมันเป็นพลังงานของการ return การย้อนกลับนะอาทิตย์กลับเข้าในบ้านตัวเองนะฮะเนี่ยอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎเรียบร้อยตอนเนี้ยอาจารย์ก็เลยป่วยก็หลายๆราศีเวลาที่จะก่อนถึงวันเกิดตัวเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็ดูแลระมัดระวังนะคะทีนี้ 13 กรกฎาคมเกิดฟูลมูนขึ้นพระจันทร์เนี่ยจะส่องสว่างสุดๆเนาะ supermoon นะบางคนก็เรียกว่า thunder moon นะหรือว่า buck moon นะ buck moon ก็เกิดจากเขาของกวางตัวผู้อ่ะจะเป็นเขาของกวางตัวผู้เรียกว่า buck นะคะมันเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของทาง Western ของทางฝรั่งนะแล้วก็ มันจะเป็นการบ่งบอกว่าฤดูร้อนนะการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวของฝรั่งนะของโหราศาสตร์ตะวันตกซึ่งก็หมายถึงว่าพระจันทร์เนี่ยฉายแสงคุณจะรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งในคืนนี้ก็เหมาะกับการทำ manifest นะ manifestation คือการขอพร การที่เราตั้งเป้าหมายกับจิตใต้สำนึกตัวเราแล้วก็ปรารถนาให้มันเป็นจริงหรือบางคนอาจจะทำ self talk นะการพูดกับตัวเองนะอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า affirmation ก็ได้นะคะการทำ affirmation คือการพูดตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกของตัวเองก็ดีเหมือนกันในคืนวันที่13กรกฎาคมนะ หลังจากนั้นในวันที่ 17 กรกฎาคมนะดาวศุกร์นี่พลังงานของดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินและความรักก็จะมีการย้ายราศีนะคะ shift energy shift พลังงานเข้าสู่ราศีกรกฎเหมือนกันดาวศุกร์เป็นดาวพลังงานและความรักในวันที่ 17 กรกฎาคม มีการย้ายเวลาดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธาตุน้ำมันก็จะทำให้เรา sentimental ในความสัมพันธ์มากขึ้นรักมากขึ้นอบอุ่นใจมากขึ้นอ่อนโยนในความสัมพันธ์มากขึ้นมีความรู้สึกดีมากขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าแต่ละราศีเนี่ยดาวศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะแล้วมันก็จะส่งผลกับคุณในเรื่องนั้นๆนะทีนี้หลังจากนั้นวันที่ 22 กรกฎาคมดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะมีการเปลี่ยนพลังงานของดาวอาทิตย์และนะฮะ22 กรกฎาคมเข้าสู่ราศีสิงห์พลังงานก็จะเฉิดฉาย ฉายแสงเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะอาจารย์เลยบอกว่าหลายๆคนที่เป็นพลังงานราศีธาตุไฟหรือธาตุใดๆก็แล้วแต่นะถ้าจะให้ส่งผลที่ดีในเรื่องของความมุ่งมั่นพลังงานที่สุดๆนะฮะอาจจะต้องเป็นในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าในราศีสิงห์แล้วก็คือหลังจาก22กรกฎาคมไปแล้วและ28กรกฎาคมนะคะในเรือน ราศีสิงห์ วันที่ 28 กรกฎาคมก็จะเกิด New Moon นะ พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่วันที่ 28 กรกฎาคมเกิดขึ้นนะคะ New Moon ในครั้งนี้ก็คือการเริ่มต้นเกิดที่ 5 องศาราศีสิงห์ เป็นการเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆ energy ใหม่ๆนะ เดี๋ยวจะมาเกิด New Moon กับใครในเรือนราศีในเรือนอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปในลักษณะของแต่ละราศีแล้วกันนะ อาจารย์จะบอกว่าตอนนี้ดาวเสาร์เขามีการ retrograde อยู่ก็คือเดินถอยหลังอยู่นะ ดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่ในราศีกุมมีการเดินถอยหลัง หลายๆราศีเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับนำสิ่งเก่าๆได้กลับไปย้อนแก้ไขพลังงานเก่าๆปมจากอดีตย้อนกลับคืนมานะ เนปจูนเขาเดินถอยหลังอยู่แล้วนะคะ ดาวเสาร์ก็เดินถอยหลังถึงสิ้นเดือนประมาณ 23 ตุลาคมละนะ ทีนี้ดาวพฤหัสกำลังจะเดินถอยหลังเมื่อกี้อาจารย์บอก เดี๋ยวพอดาวต่างๆมาเดินถอยหลังหมดแล้วพฤหัสเสาร์เนปจูนพลูโตเดินถอยหลังอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้จักรวาลมีการเดินถอยหลังเคลื่อนที่นะ พลังงานต่างๆจะไหลไปสู่อดีตนะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรรม กามาคามิกนะคะ จะส่งผลกับตัวของคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนหลังจากนี้ เอาละคนทำกรรมดีไว้ได้รับการเก็บเกี่ยว คนทำกรรมชั่วถึงเวลาที่จะต้องชดใช้กันละนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูนะ เดี๋ยวต้องมาดูในพลังงานแต่ละดวงนะคะ เอาล่ะมาดูในเรื่องของการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีกุมซิจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปในเรือนที่ 6 ของคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม บ่งบอกถึงลักษณะของเกี่ยวข้องกับการงาน เงินที่เกี่ยวข้องกับงานแน่นอน ดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน ย้ายเข้าสู่เรือนที่เกี่ยวข้องกับการงาน หลายคนมีเกณฑ์การขึ้นเงินเดือน ปรับเปลี่ยนทางการเงินที่เกี่ยวกับงานของคุณแน่นอนนะฮะมีการปรับเปลี่ยนเงินขึ้นได้เงินก้อน เงินโบนัส ปรับเปลี่ยนลักษณะของการงานและก็การเงินที่เกี่ยวกับงาน แล้วส่งผลดีมากๆด้วยนะ ทีนี้เนี่ยในด้านของการงานต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการงานเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาละเขาเกิด lunar eclipse คือจันทรุปราคาเต็มดวงขึ้นในเรือนที่ 10 ของคุณเนาะซึ่งเป็นเรือนการงานโดยตรง อิทธิพลเนี้ยจะส่งผลจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นหลายๆคนจะมีเกณฑ์การต้องหันหลังให้อาชีพเก่าเปลี่ยนแปลงอาชีพเก่านะฮะ บางคนออกจากงานเก่าได้งานใหม่ ซึ่งคนที่ฟังอยู่ณตอนนี้หลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ อิทธิพลนี้ยังอยู่จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมเนี่ย เพราะฉะนั้นรอก่อนนะคะ หันหลังให้อาชีพเก่า เปลี่ยนแปลงยกย้ายในลักษณะของงานที่คุณทำนะคะไปในจุดที่ดีกว่าที่มันสมดุลกว่านั่นเองนะคะ ดาวศุกร์เข้าในเรือนที่ 6 ด้านงานมีโอกาสที่คนจะเห็นผลงานคุณชัดมาก ในเดือนนี้นะ ผลงานคุณจะเข้าเป้าจนกระทั่งมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนที่รอคอยมานานคนที่ตั้งใจใฝ่ฝันเรื่องการปรับตำแหน่งมานานเดือนนี้มีโอกาสที่ชัดเจนมีการจุดชนวนที่สำคัญเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งการงานคุณมากขึ้นนะแล้วการทำงานเป็นทีมเวิร์กจะดีมากๆได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆในเดือนนี้นะคะดาวพุธเป็นดาวการสื่อสารยังคงอยู่ในเรือนการงานของคุณนะถ้างานของคุณเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับการพูดการคิดกระทั่งเอกสารอะไรก็ตามนะคะขอให้เพิ่มความละเอียดรอบคอบเข้าไปนิดนึงเพราะดาวพฤหัสเขากลับมา square ดาวพุธอยู่นะตอนนี้นะก็ใส่ความละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะงานใหญ่ๆนะคะงานที่เป็นลักษณะของธุรกิจใหญ่ๆ หรือบริษัทใหญ่ๆก็ต้องเพิ่มความตระหนักตรงนี้เข้าไปอีกกระทั่งในเรื่องของปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานคุณก็ต้องมีความระวังอาจารย์อยากจะให้เปิดใจยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมากขึ้นนะบางทีคุณมีเกณฑ์ที่ดีของการที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งคุณได้เป็นแคนดิเดตละแต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำตัวเองนะไม่รับฟังปิดกั้น mindset ไม่ดีนะคะก็เลยทำให้ตัวเองพลาดโอกาสตรงนั้นไปนะดาวพุธอยู่เรือนที่6อยู่เรือนที่6ในราศีกรกฎแล้วกรกฎเป็นราศีแห่งเจ้าอารมณ์เหลือเกินนะระวังความคิดของคุณน่ะจะไปผูกกับอารมณ์และบั่นทอนเรื่องงานบั่นทอนเรื่องการปรับเปลี่ยนของคุณที่อาจารย์บอกนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทำการใหญ่ต้องรอบคอบนะฮะทีนี้อาจจะมีคนที่เขาหันหลังให้คุณในเรื่องการงานหรือหลายๆคนเจอกับปัญหาคือทำงานแล้วตัวหันหลังให้เอาล่ะคุณกำลังจะได้รับการทำงานเป็นทีมที่ดีกลับมานะคะทีมเวิร์กการทำงานที่เป็นกลุ่มก้อนรับการ support นะกำลังจะกลับมาโอเคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเกิด full moon ขึ้นในเรือนที่12นะเกี่ยวข้องกับการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตแน่นอนจักรวาลกำลังบอกคุณว่า full moon หรือพระจันทร์เต็มดวงครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่13กรกฎาคมมันอยู่ในเรือนที่เป็นมุมอับของคุณแต่มันจะส่งผลให้คุณเห็นในเรื่องราวของตัวเองอาจารย์แนะนำนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เวลาที่ใช่สำหรับใครบางคนเพราะใครบางคนจะต้องเอาเวลานั้นไปรักตัวเองไปอยู่กับตัวเองไปดูแลผูกพันให้ความรู้สึกนึกคิดกับตัวเองคุณเป็นกุมคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของมนุษยธรรม มนุษยชาติสากลความเป็นธรรมเท่าเทียมเอาละถึงเวลาที่คุณต้องมาให้ความเป็นธรรมกับตัวคุณเองแล้วนะคะมาตอบรับตัวเองมาโอบกอดตัวเองก่อนนะในช่วงนี้แล้วมันก็จะส่งผลดี New Moon ที่จะเกิดขึ้นในเรือนคู่ของคุณในช่วงปลายเดือนนี่แหละถึงจะเกิดการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นตอนที่เกิด Full Moon ขึ้นตอนช่วง13กรกฎาคมคุณหันมามองตัวเองเถอะอย่างน้อย5วัน7วัน10วันคุณจะเห็นอะไรชัดขึ้น หลังจากนั้นวันที่ 28 กรกฎาคมพอเกิดนิวมูนขึ้นการโคจรครั้งใหม่ของดวงจันทร์ในราศีสิงห์ในเรือนความสัมพันธ์คู่จึงทำให้หลายๆคนสามารถที่จะกล้าเปิดใจเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่เจอคู่ครั้งใหม่ที่ดีได้ หลังจากนั้นต่างหากนะแต่จักรวาลมักจะปูทางให้เราเสมอ ให้เราเจอปัญหากับความสับสนกับตัวเองก่อน เจอวิกฤตกับตัวเองก่อนหลังจากนั้นถึงจะไปเจอในเรื่องราวของคู่ที่ดีเข้ามาได้หลังจากนั้นนะคะเอาล่ะดาวอาทิตย์อีกเป็นดาวปัตตานีของคุณเป็นดาวที่เกี่ยวกับคู่ของคุณ Descendant นะคะเข้าไปอยู่ในเรือนที่6ของคุณและปัตตานีก็จะย้ายไง22อ่ะย้ายเข้าไปดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปในราศีสิงห์เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นช่วงประจวบเหมาะ กับการที่จะเจอใครสักคนโดยเฉพาะเพศหญิงจะเจอความสัมพันธ์แบบเพศชายมีเพศชายเข้ามาอุปถัมภ์เป็นหุ้นส่วนที่ดีเป็นคู่ที่ดีนะคะดีมากดีมากมากนะ ทีนี้ ในลักษณะของคนที่มีคู่อยู่แล้วดีไหมคนที่มีคู่อยู่แล้วไม่ได้เลวร้ายอะไรตรงไหนนะคะแต่จักรวาลกำลังบอกคุณถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างครอบครัวหรืออยู่ในช่วงของการคุยกันตกลงปลงใจกันข้อสรุปอาจจะอยู่ตอนปลายเดือนกรกฎานะคะหรือสิงหาก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่มีข้อสรุปตอนนี้ก็เพียงแค่ไม่ไปเร่งรัดมันมากไม่ไปเร่งเร้ามันมากนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นนะทีนี้ในเรื่องของ ครอบครัว ถ้าเป็นครอบครัวจริงๆยูเรนัสนะดาวประจำตัวคุณดาวเจ้าลักษณ์นะคะดาวเจ้าลัคนาคุณอยู่ในเรือนที่4คือเรือนครอบครัวของคุณนะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วล่ะตั้งแต่เกิดสุริยคราสขึ้นตั้งแต่30เมษาอิทธิพลจะอยู่จนถึงตุลาคมสุริยคราสครั้งนี้มันส่งผลไงให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงบางคนย้ายที่อยู่อาศัยอ่ะบางคนเปลี่ยนแปลงพ่อแม่โยกย้ายบางคนโยกย้ายเองถ้าคุณยังไม่ได้โยกย้ายคุณก็มีเกณฑ์การโยกย้าย เพราะว่ายูเรนัส กับดาวเสาร์ square กันเสาร์ยังคง square แล้วอังคารเข้ามาเสริมทัพนะด้วยพลังของดาวอังคารที่มาเสริมทัพนี่เองทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่อยู่ครอบครัวบางคนกระทบไปถึงเรื่องของงานเลยซะด้วยซ้ำจะเกิดขึ้นได้ชัดมากๆในเดือนนี้นะคะก็ลองดูแต่อาจารย์มองว่าเป็นบวกนะทำไมต้องเป็นบวกล่ะเพราะเสาร์ square กับราหูด้วยอะเวลาที่ดาวเสาร์ square กับดาวราหูนะมันจะ square กัน ช่วงปลายเดือนกรกฎานี่แหละจะเด่นชัดมากเพราะว่ามันจะกุมกับยูเรนัสสนิทไง31กรกฎาเนาะแล้วพอมัน square กันมันเหมือนกับเฟส7พรหมลิขิตทำให้คุณต้องเปลี่ยนพรหมลิขิตทำให้คุณต้องเจอต้องเปลี่ยนแปลงนะแต่จะเป็นทางบวกนะคะเป็นทางบวกแล้วดีทีนี้ในเรื่องของสุขภาพดาวเสาร์เดินถอยหลังในเรือนตัวเองของคุณระวังหน่อยปัญหาสุขภาพยังคงเกิดกับคุณได้ตลอดนะคะตั้งแต่ตอนนี้จนถึง เสาร์จะออกจากลัคนาคุณนะเสาร์จะออกจากดาวจากเรือน ราศีกุม เมษาปีหน้านะเมษาปี 2566 เพราะฉะนั้นเสาร์ยังคงเดินถอยหลังเหตุการณ์เก่าๆปัญหาสุขภาพต่างๆยังเกิดขึ้นกับคุณได้โดยเฉพาะคนที่มีอายุตอนนี้ครบ30 37 44นะ51เนี่ย57เดี๋ยวนะ5 5 58 58คุณยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเข้าไปในดวงชะตาหน่อย68พูดผิดนะ30 37 44 51 68เนี่ยเป็นช่วงที่เสา return เขาเรียกเนาะมาทำ square เล็งฉากกับคุณมันเลยส่งผลให้ถ้าคุณเจอเรื่องราวสุขภาพคุณจะเจอหนักกว่าชาวบ้านเขา คุณจะเจอความท้าทายกับดวงชะตาหนักของคนอื่นเขาเสาคือดาวบาปเคราะห์คนทำกรรมดีเต็มตัวเก็บเกี่ยวคนทำกรรมไม่ดีไว้ก็ใช้กรรม นะคะเอาละมันจะไปได้ดีมันจะผ่านพ้นแน่นอนนะเอาล่ะนะคะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจารย์ก็ขอให้โชคดีนะคะให้ประสบแต่ความสำเร็จแล้วกันเจอกันใหม่เดือนหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอื่นของอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ เดือนนี้พลังงานอาจารย์อาจจะมาไม่เต็มเพราะเพิ่งจะหายป่วยนะเดือนหน้าจะมาเต็มร้อนแรงกว่านี้แน่นอน <laughs> เดือนนี้ไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะดูมืออาจารย์ไปก่อนดูฟังแค่เสียงอาจารย์ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่เดือนหน้าเดือนนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ